ตอนนี้น้องอิดอยู่ที่ไหนครับ
ที่คอนโด
ใช่คอนโดสูงอ่ะคอนโดอาโอเหรอ
สูงมากสุดในโลก
เหรอ อืม นี่กำลัง เช้าวันศุกร์ครับ
ไม่รู้
ที่20
แม่
เช้าวันศุกร์ที่20ครับ
ทัด
น้องอิด น้องอิดกำลังทำอะไรที่ทะเล
หัวใจเลยสิ
ไหน
เนี่ย
โอ้ โอ้โห หัวใจ
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วชี้ดิครับ ชี้หัวใจสิ เรามาทะเลอีกแล้วครับครั้งที่สอง โอ้โหนี่นะครับทะเล นี่นะครับวิวโอ้โหมันย้อนแสงเนี่ย นี่มันย้อนแสง นั่นไงไปนั่งตรงนั้น
ไปนั่งที่ร้านกาแฟเขา
ไปคุณแม่ครับไปร้านกาแฟดีกว่า
เดี๋ยวแม่พาไปกินขนม
โอ้ น้องอีตอนนี้กำลังทำอะไรมากำลังรอกินกาแฟใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูกอันนี้กำลังจินตนาการมองรถคนอื่นอยู่ ครับเอามาแล้ว อ๋อนี่มีนะครับ ไปไหนลูกอิด น้องอิดเรากำลังจะไปไหน กำลังจะไปซื้อของไปหาแม่ดิ น้องอิดได้อะไรมาได้ของเล่นมาแล้วใช่ไหม อะไรวะ101
101
เทหมดเลยเหรอ
ลูกอิดครับกำลังทำอะไรอยู่ครับน่ะ
ต้นตาย
หัวชาสวยครับ
สวัสดีครับ อ้าวน้องอิดหันมาพี่อาโอหันมาสิ อิดหันมาหน่อยลูก อิดหันไปก่อนลูกหันไปบอกว่าทำยังไงลูก
น้องอีทันมา ทำยังไงครับ
อ่า
โอ้
เหรอ
โอ้โห ครับนี่จะมาเอาน้ำเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวพ่อเอาให้เร็ว มาเลย โอ้โห มาไป ระวังนะสต็อปก่อน ชี้ว่าน้ำอยู่ไหน
โอ้ยน้ำนิ่งอ่ะ น้ำนิ่ง
เลื่อนแล้วเรา โดนเนี่ย หางอิดเร็ว อาถืออิดปลา หางอิดเร็ว อิดปลา
น้ำใสโอ
น้ำใสเหมือนกันนะเนี่ย้
น้ำใสแจ๋วเลย
กินก็น่าเล่นนะเนี่ย
ฮะ น้ำใสแจ๋วเลย
น้องอิดระวังเปื้อน เค็มนะเค็มนะ
เอกมันเปียกแล้ว
น้องอิดเร็วไปเร็วเค็มเค็มเค็ม เค็มไป แล้วนะใช่ไหมน้องอิด เราได้น้ำทะเลยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วครับไป
เออ
แม่เอาถุงมาให้
ล้างระวังปิวอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเก็บให้ถือร่มนี้ถือร่มนี้ ถือร่มนี้
อ่า
เราแล้วนะ
ไหวไหวไหว ใส่ถุงล้างเสร็จแล้วใส่
เออน้ำใส
โอ้สะอาดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้
สะอาดเอาให้สะอาดดิ
มันยังไม่สะอาดเลยลูกเอาเนี้ยมาก่อน
เอกเอาให้สะอาด
ว้า
เอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวเปียก
ย
เฮ้ยเปียก
มาใส่มาเดี๋ยวเปียกใส่มาเถอะลูกมา
ถือไว้อ่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะ
นี่ถือไว้อ่ะ ถือไว้
แม่กลัว โดนลูก มา
พ่อไปลงน้ำแล้ว
ยายเดี๋ยวลูกตา นั่น
เดี๋ยวเราไปล้างน้ำสิ
น้องอีหันมาแล้วเหรอ ส่งให้คุณตาดูแล้ว
อย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
ไปแล้วมั้งลูก
พอไปตาม ไป มา ไปดูนะไปมาไปมา ตอนนี้เรากำลังจะมาดูสถานที่ขายของนะครับ ของสด จูเดิน ไม่ดูรถดูอะไรครับ ระวังอันตราย เรากำลังจอดอยู่ตรงบารมีหอย นี่นะครับว่า ราคาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอดูที่จุ กลับ มาก่อน ว่าราคาจะ พอซื้อได้ไหม ตอนนี้กำลังไปนี่ครับ กำลังเข้ามาดู
นีโม่อยู่นี่นะคะ
อควาเรียมที่ระยองวะ
นี่มัน lobster นี่นะ
โอ้
นี่มันกุ้งอะไร
มีกุ้งอะไรครับเนี่ย
มังกรเลน
โอ้
กุ้งไหม
บ้านไม่ได้
น้องอิดน้องอิดไปดูปลาตัวนู้นดินู่น โอ้นี่นะครับมาเจอปลาอะไรไม่รู้
ปลาการ์ตูนแพลทินัม
สวยงามมากเลย โอ้ปลาใหญ่ครับอันนี้กำลังจะดูปลา ถ่ายอะไรครับ น้องเอกกำลังจะไปเดิน โอ้ดูอะไรครับ
โอ้โห
นี่โมเดลอิดโมเดลเรือจำลองนี่น้องอิดนี่อิด โมเดลเรือจำลองนี่โอ้
นี่เรือน้อยๆเต็มเลยลูก
ทำสวยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น signature ของเขานะครับเป็นแบบหลอดสูงๆก็คือว่าเหนือกว่าบึงบรเพชรอะตอนเนี้ย <laughs> ก็ถือว่าสวยก็ถือว่าสวยกว่าบึงบรเพชรครับ ทางไป ตลาดร้อยเสานะครับ ก็คือเป็นชุมชนเก่านั่นแหละ ก็ถือว่า
เลียบชายหาด
เลียบชายหาด อันนี้ก็มาถึงตลาดร้อยเสาแล้วครับ มันน่าจะไอเสาเนี่ยนะลอยลอย <laughs> ลอยไปลอยมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
มาดูดิ
เสาเยอะมาก คุณแม่กำลังจะซื้อของนะครับ ตลาดร้อยเสาใช่ไหม น้องอีกมาเลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้น 33 ของคอนโดโอใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ชั้น 33
ไหนดูวิวดิดูวิวดิเป็นยังไง
จะไปดู Facility ครับ จะไปดู Facility ของคอนโด RO นะ ไปเลย เฮ้ยโหไฮโซ ลิฟต์คอนโดดูกระจอกไปเลย <laughs> ลิฟต์คอนโดดูกระจอกไปเลย
เด็กเล่นจากุซี่
โอ้โห
ถอดเสื้อ
สุดยอดเลยอ่ะ
ถอดเสื้ออ่ะถอดเสื้อ
ลิฟต์คอนโดของพ่อดูกระจอกไปเลย
ถอดเสื้อสิ
แล้วดูดิ ดู take view ดิ อือหือ
ไม่ถอดเหรอ
สุดยอดครับ โอ้โห ดูแฟน
นั่นน่ะเห็นไหมตอนนั้นเห็น
โอ้ย
ทะเลอยู่ฝั่งนู้น
โห นี่ดู facility ครับ
ดู
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ดู
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห
นี่ไม่เป็นเต่าเลย มันได้มาที่ไม่เป็นเต่าเลย ไม่เป็นเต่า
โอ้โห
ตรงนั้นน่ะ
จมอย่างนี้นี่ระวัง
ไหนส่งอะไร
นี่ลึก อันนี้ลึกนี่
หันมาหันมาหน่อย
พ่อจับไว้ ตีขาดิ ตีขา ติ๊ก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 เลย
ตีขาไปมาข้างหลังตีขาไปข้างหลัง
ตีขาไปข้างหลัง ตีขาไปสิ
ตีขาไปข้างหลัง
ตีดิอย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ ตีขา เอาช่วยจับขาหน่อย ตีขาให้หน่อย
ตีขาเข้ามา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ลูกอีหันมาดิ
ถ้าลงได้แล้วก็ขึ้นมาได้
เบาๆ
เอกก็อยู่กับลูกตรงนั้นดิก็พาเล่นตรงนู้นดิ
ระวังนะ ไปย่างลงย่างลงมา ลง แม่นี้ลึกอันนี้ลึกเลยนะ เดี๋ยวกูรู้สึกไม่เฉย
อ่ะ
สูงนะแต่แบบ นี่ไงฝั่งนี้มันก็จะเห็นแค่ตรงนี้ไง
ช่วยมันไว้ด้วย
ช่วยหอยไว้อะครับ
ใช่เพราะอีดเป็นคนดี
โอ้โหตอนนี้เช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ที่21
ผี กลัวคนดีนะ
เช้าวันเสาร์ที่21นะครับ ตุลา วันปิดเทอมกลางภาคของน้องอิดเราก็อยู่กันอยู่ที่ทะเลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เรากำลังมาเล่นที่อะไรของระยองไม่รู้ว่าหาดอะไรอ่ะ กำลังทำอะไรอยู่ครับอันนี้ก็กำลังเล่นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบไหมครับ น้องอิดชอบไหมลูก
ดู
เราจะ
พ่อถือนี่ให้หน่อยได้
น้องอิดถือไปสองอันเลยไป
พ่อถือให้หน่อยได้ไหม
ลองถือไปเลยถือไปเลย
โอ้ได้ครับ
ไป ตักยังไง ตักมาเลย ตักมานั่นแหละ
ปูเว ปูเว
Happy Birthday ผู้เยคืออะไร
ลูกด้วยแล้วก็มานั่ง
ตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนครับคุณแม่บัวอยู่ไหนครับ
อยู่ระยองอะค่ะ
อ๋อมาพาน้องอิดมาทัศนศึกษาที่ระยองเหรอ
จริงๆลาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน เบื่อแล้วก็เลย
เหนื่อย แล้วก็เลยแวะมา
เปล่า มีที่พักฟรีอะ
อ๋อแล้วก็ น้องอิดก็อยากมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มีเจ้าของคอนโดเราไปนอนด้วย
เจ้าของคอนโดด้วย
นั่งชิงช้าให้น้องอีทระวังเจ็บ
น้องอิดระวังนะลูกนะ
ระวังลูกเจ็บนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถ่ายให้แล้วครับ
เราอยู่ที่ไหนครับน้องอิด
เราอยู่ที่ Mountain Zoo
Mountain อะไรนะ Mountain Coffee at Zoo
Mountain Zoo Mountain Coffee at Zoo
อันนี้สวยมากเลยนะคะ ตกไปกินได้นะ
อ่ะแยะอ่ะแยะ
แต่ต้องเสียเงิน
เอาแยะตกไปกินได้แยะ
แล้วอันนี้เราจับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็เปื้อนดิ
เอาน้องอิดน้องอิดไปไหนน้องอิด
นี่น้องอินมาดูนี่อิน
น้องอิดไปทางนู้นทำไมอะลูก
น้องอินมาดูนี่
นี่ดูเอา
อุ้ยได้ตกใจ
อุ้ย
เดี๋ยวมันกัดเอาเปล่า ว้าวลูกมันไปหาอิดแล้วลูก
เออมาหาอีกแล้ว
ก็นี่นะครับก็คือว่าร่มรื่นดี
โอ้ยปลา
ถ่ายคุณแม่กับน้องอิดก่อนเร็วน้องอิดเรามาถ่ายรูปกัน
มาแล้วน้องอิด
นี่ มันต้องสแกนจ่ายเอายืมโทรศัพท์ก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มเราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาดูเขาเรียกว่าดูสัตว์เนาะใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้มัน
น้องอิด น้องอาราบิก้าไม่อยู่แล้ว
อาราบิก้าเหรอ ไป มันก็จะมีสัตว์หลายๆหลายๆชนิดนะเนี่ยดูดิ นี่นะมีสัตว์หลายๆหลายๆชนิดนะ มีควายเผือกด้วย อ่ะ โอเค ก็โอเคนะครับ แต่ก็คือถือว่ามันเย็นดีอ่ะ โอ้นี่เต่า โอ้ นี่นะครับเต่าโอ้โห ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อะไรนะครับนกยูงขาว
อยากพา อาหารไปกิน
อ๋อนกอันนี้คือนกยูงขาวลูกเนี่ย อ๋อ นกยูงขาว นะ ไปน้องอีดมานี่เร็วน้องอีด
มันจะดุนะปลาไหลโอ้ยกลัว มันจะดุเหรอ
นี่หันมาหน่อยสิครับ นี่ดูอะไรอยู่ลูก แค่ถ่ายตามไปเลยเดี๋ยวตามไป อ่ะ ไหนคะลูก
ตอนนี้กำลังดูไลออนอยู่ครับ ดูสิงโตอยู่ครับ เอา เอาเนี่ยแหม E and 4 and 5
ได้รีบเดียว
No, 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 อีทำเอง
ไปเพิ่ง ไปอย่าไป อย่าไป
ต้องแบบนี้
ตาบอกอันตรายจะไป
ถ้าไงเท้าทำไม่เป็นล่ะ
โอ้ย
ต้องแบบนี้
เบาๆปล่อยมือชักมือออก
จิ้มอีกอันนึง
จิ้มอันหนึ่งมาพ่อจิ้มให้ไป
พ่อดาให้นมหมูแพ็คอะ
พอแล้ว
พอแล้วลูก
ตอนนี้ก็ กำลังจะกลับนะครับ กำลังจะกลับนะ
อยู่ในนี้